ทำงานวันที่สิบสอง
ทุกวันนี้กินยาสีฟันแค่ไหนคะ เดียว เดียว ก็เลยเสี่ยงฟันผุไงคะ แค่เนี้ยไม่พอนะคะ เป็นผู้ใหญ่ต้องมีเป็นแปรงค่ะ
จะโทรศัพท์
แล้ว ต้องใช้คอลเกตที่มีแคลเซียมและฟลูออไรด์คูณสองช่วยป้องกันฟันผุ
คุณ เลิกดูไลฟ์หนูไม่ได้หรอก
เอฟ เอ็กซ์ Pro ลงทุนให้ฉลาดเลือกเทรดอย่างมั่นใจ
เลื่อนไม่ ไปจริงๆ โอ๊ย หนูจะคอยหลอกหลอน จนถึงตอนนอนค่ะ ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ให้ฉันมันไว้พังโลกหน้าใครได้ไหม สวัสดีครับ ส่งของขวัญเดี๋ยวเป็นประดา เนี่ยมันเป็นคนอย่างเงี้ย มาให้พยาบาลบ่นทำไมเนี่ย มาบ่นแล้วบอกว่าพยาบาลดุ ทุกคนสามสิบคนพิมพ์ด้วยค่ะ พิมพ์ทักทายพยาบาลด้วย งอนแล้วนะ พิมพ์ด้วยค่ะ นอนเลยเดี๋ยวแฟนเข้ามาเองค่ะไม่มีสิทธิ์นอนไปก่อน
Blitzcrank is a champion that we knew from the beginning that we really wanted to have in our game.
He knew Blitz was going to be our first true grappler.
คุณออกจากไลฟ์หนูไม่ได้หรอก
<laughs> Yeah, they're ready. They're ready for that command grab. Blitzcrank is from Zaun. They were kind of designed to clean up after all the sump and all of the waste that's all around there.
สวัสดี ค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ จะออกแล้วมันเลื่อนไม่ไป สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าออกไม่ได้ น่ารักเก็บไว้เก็บในใจ เก็บไว้ในใจเหรอ ขอบคุณครับ สงสัยได้นอนค่ะโทรศัพท์ออกไลน์ไม่ได้นั่นแหละสมน้ำหน้า สมน้ำหน้า หนูอ้วนจัง เดี๋ยวหนูจะ เดี๋ยวหนูจะได้ดูหนังละ ป๊าป๊าเข้ามาแล้ว ทุกคนหนีไปเขาอยู่กับใครแล้ว มันน่ามันไส้จริงๆเลยคนนี้ อย่าให้อย่าให้มาโรงพยาบาลนะ จะเปิดเข็มเบอร์ใหญ่สุดเบอร์ยี่เบอร์สิบแปด มาเลยมา มาโรงพยาบาลหนูนะหนูจะเปิดเข็มเบอร์สิบแปดให้พี่ เข็มดอยา บ๊ายบาย